อันดับแรกเราก็ต้องเอาตัวไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์ก่อนนะฮะ แตกไฟล์ให้เรียบร้อย โอเค ได้ไฟล์แล้วนะครับ ก็มาเสียบกันเลย สิ่งที่ในการแฟลชนะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือเราต้องการแบตเตอรี่ตัวเครื่อง เดี๋ยวผมหาสักแบตเตอรี่คีย์บอร์ด ที่ต้องใช้ คีย์บอร์ดเดี๋ยวเป็น ยู เอส บี ดีกว่า โอเค Turn on กด เอฟ สอง เลยครับ รัวๆ เห็นไหมไม่เห็น เสร็จแล้วก็เราเลื่อนไปที่คอลัมน์ของ Smart Flash นะครับ จะอยู่คอลัมน์ที่ เท่าไหร่เอ่ย อ่า Start Start Easy Flash Start Easy Flash ก็เลื่อนลงมาได้เลยครับ กด Enter ปุ๊บสักพักก็จะ หา อ๋อ ขอเทส เขาบอกว่า Please plug in เอ ซี จริงๆแล้ว plug in ดี ซี ก็พอพ่อหนุ่มเอ้ย มาก ก็เดี๋ยวลองกด Enter ดูใหม่ โอเค สิ่งที่กำลังเห็นอยู่นะครับ อ๋อ ตัวแพลตฟอร์มเดิมจะเป็น เอ็กซ์ ห้าห้า ศูนย์ ซี ซี นะครับ ก็ในตัวนี้ก็จะเป็น ไฟล์ที่อยู่ใน แฟลชไดรฟ์เรา เพราะนั้นเราก็ต้องเลื่อน เลื่อนแท็บดูนะครับ ว่าไฟล์ที่เราเอามาลงไฟล์ไหน นี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ที่ผมเอาใส่เข้าไว้ เป็นไฟล์ที่ชื่อ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ ซี ซี เอ เอส จุดสามศูนย์ศูนย์ จุดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งไฟล์เดิม คือเวอร์ชัน BIOS เดิมจะเป็น สอง เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ ซี ซี นะครับ นี่คือแพลตฟอร์มเดิม เวอร์ชัน สองหนึ่งหก ก็อันนี้เป็นไฟล์ที่จะแฟลช นะครับ ก็เดี๋ยวเลือกไฟล์นี้แล้วก็จะลองกด Enter ดูว่าจะยอมไหม Do you want update BIOS หรือ ก็ต้องตอบ yes ไปนะครับ ก็ starting flash Start erasing flash ก็คือกำลัง start ในการลบไฟล์ใน BIOS ถ้าขั้นตอนนี้ มีปัญหาเรื่องเครื่องดับหรือว่า เครื่องมีปัญหานะครับ ก็จะผ่านขั้นตอนนี้ไปไม่ได้แล้วจะเกิดปัญหาก็คือว่าตัวเครื่องเองจะ ใช้การไม่ได้เลย นะครับ ก็มาลุ้นกันครับ ถามว่าทำไมผมกล้าแฟลชเพราะว่า มัน ถ้าแฟลชเสียผมก็จัดการแฟลชคืนแบบแมนนวลเอา ตอนที่ผมขึ้นบรรยายในงานเกี่ยวกับพวกโน้ตบุ๊กเนี่ยผมจะพยายาม บรรยายเรื่อง ในเรื่องการอัปเดต BIOS บ่อยๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิด อ่าเนี่ยขั้นตอนนี้ก็คือ starting โปรแกรม flash ก็คือว่าตอนนี้กำลัง burn ROM ใส่นะครับ ก็เป็นไฟล์เอาไฟล์เราใส่เข้าไปใน ROM ตัวเดิมนะครับก็ พูดถึงเรื่องที่ผมพยายามพูดถึงเรื่องว่าทำไมต้องอัปเดต BIOS นะครับ บางทีอุปกรณ์ใหม่ๆกับ เวอร์ชันใหม่ๆ หรืออุปกรณ์เก่าของตัวเครื่องกับ Windows ตัวใหม่ๆเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเฟิร์มแวร์ขั้นพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นการอัปเดต BIOS นี่เป็นเรื่อง ที่ควรทำอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่า จะให้ช่างทำหรือว่าคุณทำทำเองนะครับถ้าคุณทำเองได้ก็ทำ ถ้าทำเองไม่ได้ก็ให้ช่างทำนะครับอยู่ที่ช่างเขาจะมีความสามารถขนาดไหน ครับตอนนี้ก็คือเครื่องดับเรียบร้อยแล้วนะมันเป็นคำสั่ง shutdown แต่จากนี้ไปก็มาลุ้นกันว่าผมจะเปิดเครื่องติดไหมถ้าเปิดไม่ติดก็ต้องรื้อ BIOS มาแฟลช โอเคตอนนี้ power on นะครับเดี๋ยวดูว่า สถานะเครื่องเป็นยังไง เปิดติดอยู่นะครับ โอเคขึ้นภาพเรียบร้อย ตอนนี้ที่กำลังบูตอยู่เนี่ยคือด้วยที่แฟลชไดรฟ์เองเนี่ยมันเป็น แฟลชไดรฟ์ตัว Windows อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเครื่องนี้ก็ทำการลง setup เลยนะครับ